สวัสดีค่ะ มานี่สตอรี่นะคะ หลังจากที่พาทำแกงอ่อมปลาดุกเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตอนนี้ก็คือแกงเสร็จแล้วนะคะ กำลังร้อนๆเลยค่ะ เรามาชิมดูว่า แกงอ่อมจะอร่อยแค่ไหน ลองมาชิมดูด้วยกันนะคะ อร่อยมากค่ะ หอมเข้มข้นกลิ่นปลาร้าค่ะ อันนี้สีดำนี่ก็คือน้ำใบยะนางนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่ก็คือบวบนะคะ เรามาดูว่าดอกแคนะคะ แคแดง มีติดมาด้วยไหม อ๋อ นี่ ดอกแคนะคะ ละลาย ปกติมันจะเป็นสีแดง แดงเข้มนะคะ พอโดนน้ำร้อนนะคะ แกงออกมามันจะเป็นสีม่วง สีม่วง นี่ค่ะ วันนี้อาหารมื้อเย็นนะคะ แกงอ่อมปลาดุก ใส่ผัก ใส่บวบ ใส่ใบชะพลู ใส่ชะอม ข่า ตะไคร้ หอมแดงนะคะ หอมแดงก็คือหัวหอมแดงนะคะ เรานำมาทุบก่อน ใส่ก่อนใส่ปลาดุกนะคะ ตอนน้ำเดือดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทานอาหารกันก่อนนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ